สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เราจะมาเรียนในบทที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องอุปกรณ์เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ผ่านมา เราได้ทำความรู้จักกับอุปกรณ์ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์เครือข่าย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์หลายเครื่องสามารถเชื่อมต่อกันได้ และแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้ อุปกรณ์เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ มีหลายประเภท แต่ละประเภทมีหน้าที่และการทำงานที่แตกต่างกันไป ดังนี้ 1. ฮับ หน้าที่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเข้าด้วยกัน การทำงาน เมื่อมีข้อมูลส่งมาฮับ ฮับจะกระจายข้อมูลนั้นไปยังจุดพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่ ข้อจำกัด ประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลอาจจะไม่สูงนัก เนื่องจากข้อมูลถูกส่งไปทุกพอร์ต ไม่ได้ส่งเฉพาะไปยังปลายทางที่ต้องการ 2. สวิตช์ หน้าที่ มีหน้าที่คล้ายกับฮับ แต่มีความฉลาดกว่า สามารถเรียนรู้และจดจำตำแหน่งของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ การทำงาน เมื่อมีข้อมูลส่งมา สวิตช์จะส่งข้อมูลไปยังพอร์ตปลายทางโดยตรง ไม่ได้ส่งไปทุกพอร์ตเหมือนฮับ ข้อดี ทำให้การส่งข้อมูลมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการเกิดการชนกันของข้อมูล 3. เราเตอร์ หน้าที่ ใช้สำหรับเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครือข่ายเข้าด้วยกัน เช่น เครือข่ายภายในบ้านกับอินเทอร์เน็ต การทำงาน เราเตอร์จะทำหน้าที่เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการส่งข้อมูลไปยังปลายทาง ข้อดี ช่วยให้เราสามารถแบ่งปันอินเทอร์เน็ตได้ และยังสามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วย 4. โมเด็ม หน้าที่ เปลี่ยนสัญญาณดิจิทัลจากคอมพิวเตอร์ให้เป็นสัญญาณอนาล็อก เพื่อส่งผ่านทางสายโทรศัพท์ หรือสัญญาณไร้สาย การทำงาน ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ 5. การ์ดแลน หน้าที่ เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งภายในคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับเครือข่าย การทำงาน รับส่งข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์เครือข่ายอื่น ๆ 6. สื่อนำสัญญาณ ก็จะมี 1. สายแลน ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่ายในระยะใกล้ 2. สายใยแก้วนำแสง ใช้สำหรับเชื่อมต่อเครือข่ายในระยะไกล มีความเร็วสูง และมีความเสถียรสูง และ 3. สัญญาณไร้สาย ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่ายโดยไม่ต้องใช้สาย เช่น Wi-Fi สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้คือ อุปกรณ์เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องเข้าด้วยกัน และทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลและบริการต่าง ๆ บนอินเทอร์เน็ตได้ การเลือกใช้อุปกรณ์เครือข่ายที่เหมาะสมจะช่วยให้เราสามารถสร้างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างดี อย่าลืมทบทวนเนื้อหานี้เพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น และลองทำแบบฝึกหัดเพื่อฝึกฝนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าเนื้อหาในบทเรียนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ